ทัวร์ลง โบไทรอัมพ์เคลื่อนไหวถึง แตงโม หลังหายไปเพิ่งโพสต์ชุดตกเรือ ยังเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจ เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในขณะที่อินสตาแกรมของแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์เหล่าคนในวงการบันเทิงต่างก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์ภาวนาให้ปลอดภัยอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดทัวร์ลง โบไทรอัมพ์หลังเคลื่อนไหวถึง แตงโมนิดา หลังหายไปเกือบวัน เพิ่งโพสต์ภาพชุดล่าสุด โดยงานนี้โบไทรอัมพ์หรือโบสุรัตนาวี ก็ได้โพสต์รูปภาพและระบุข้อความว่าขออนุญาต โพสต์ภาพล่าสุดของแตงโมเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาโบอยู่กับผู้จัดการคือกระติก ที่ท่าเรือตลอดคืนจะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องราวต่างๆอย่างมากมายว่า จะข้ามวันละเพิ่งมาโพสต์เพื่อเป็นประโยชน์ในการค้นหา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาแต่ทำไมเพิ่งออกมาโพสต์หรอคะคืออันนี้อยากทราบจริงๆ เพราะตามเรื่องตั้งแต่เมื่อคืนในช่องทางต่างๆคนก็อยากจะรู้ลักษณะการแต่งกายของคุณแตงโมเผื่อว่าเจ้าหน้าที่ หรือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นจะได้ช่วยกันดูมันจะได้ง่ายขึ้นเพราะจริงๆโพสต์นี้จะมีประโยชน์มากๆเลย ถ้าโพสต์หรือแจ้งให้ไวที่สุดเท่าที่ดูก็มีการปั่นการให้ข้อมูลเรื่องชุดที่ผิดกันเยอะมากทั้งสีแดงบ้าง ขาวบ้างทำไมถึงเพิ่งมาลงรูปล่ะคะเพื่อนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่กี่ชั่วโมงแล้วคะ ทำไมโพสต์ช้าจังเลยคะตอนนี้จะ15 ชั่วโมงแล้วและอื่นๆ